สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ยายนี่ก็จะ พาเพื่อนๆมากินซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้นะคะ วันนี้ทำไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเลยนะคะ ก็ ผักเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมา กลัวจะร่วงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้ต้องใช้ผ้ารองนะคะเพื่อนๆ กินได้เนาะ ก็ค่อนข้างจะ ยังหาที่กินดีๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มาข้าวเหนียวนะจ๊ะ แล้วก็มี แคบหมูนะคะ ผักก็มีพริกนะคะ พริกหวานนะคะเพื่อนๆ เป็นโทรศัพท์ใช้เป็นโทรศัพท์ได้เลยนะคะเนี่ย นะคะ เป็นพริกหวานนะคะ พริกอันนี้ยายนิดก็จะชอบกินนะคะเพื่อนๆ วันนั้นโทรหาคุณแม่นะคะหายายเนาะ ยายว่าเผ็ดไหมลูกนะคะ ไม่เผ็ดเลยนะคะแม่จ๋านะจ๊ะไม่เผ็ดจ้ะ หวานนะคะแม่หวานหวานมากเลยนะจ๊ะ เป็นพริกหวานนะคะพริกหวานหวานนะคะ แล้วก็มี ผักชีนะคะผักชีแล้วก็ หอมหัวหอมนะจ๊ะ หัวหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นผักได้นะคะ ใช้เป็นผักได้นะคะ หัวใหญ่ๆนะคะ ผักชีต้นหอมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ มีปลาด้วยนะคะยังได้ทอดปลาอีกแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทอดธรรมดาไม่ได้ทำเป็นทรงเครื่องอะไรนะคะ ทอดธรรมดานะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวก็2 นาทีแล้วเนาะ เวลานี้จะเร็วมากๆนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ โอ้ยคำใหญ่ๆนะจ๊ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ หาอะไรมารองผ้านะคะ กำลังจะสวย ทรงผมนะคะ คลิปนี้ก็คงจะได้ออกคลิปประมาณ ปลายเดือน คิดว่านะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าไม่ตรงปกนะคะเพื่อนๆ เราเอาเวลาสะดวกเนาะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อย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  love นะคะ love มากดูเห็นไหมลิปสติก แคบหมู แคบหมูนะคะ หมูกินหมู ครับแคบหมูไร้มัน เขาบอกว่าไร้มันนะคะ ปลาเล็กปลาน้อย ไม่ต้องกลัวก้างนะคะเพื่อนๆก้างนิ่ม ผักชี นี่ทาเล็บนะคะ จัดเต็มวันหยุดค่ะ หยุดยาว1 อาทิตย์ ไม่มีอะไรทำก็ทำผม ตัดเล็บทำเล็บ จัดเต็ม เราแต่ว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะเพื่อนๆ ออกไปไหนก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ เชื้อโรคมันเยอะนะคะ เราก็กินตรงกลางมันจะอร่อย เพื่อนคนไหนไม่ชอบคลิปยาวนะคะ ก็ดูคลิปสั้นนะจ๊ะ ชอบกินพริกหวาน อร่อย หวานมากๆหวานนะคะพริกเนี้ย เพื่อนๆไปซื้อมากินดูนะคะ อร่อย อย่างนี้ทำคลิปก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ตัดไม่ต่อนะคะเพื่อน ถ้าให้ลูกต่อน่ะ คงจะปีหน้านะคะจะได้ออกเพราะว่าของที่หน้าร้อนก็ยังไม่ได้ต่อเยอะเลย พวกดอกไม้ยังเต็มเลยนะคะ หัวหอมมันนี่จะหวานนะคะเพื่อนๆจะหวานนะคะ สลัด อันนี้เป็นผักที่ว่ากินได้เลยนะคะเปิดมากินได้เลยเขาล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ เป็นมิกซ์สลัดนะคะ ก็จะเป็น ผักคล้ายๆกับ ผักหอมแล้วก็เป็นเหมือนผักกาดหินบ้านเฮานะ อร่อย ปอกอย่างนี้เพื่อนๆ รสชาติออกเผ็ดเล็กน้อยนะจ๊ะ อร่อย อันนี้ไม่ทำเผ็ดวันนี้ก็เลยกินได้เยอะ ไม่เผ็ดก็น้ำมูกไหลนะคะ กินหอมสีนี้ดูนะคะ รสชาติจะเป็นแบบไหน เราก็จะกินข้างในมัน ไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้จะหวานนะคะอันนี้ก็หวาน แต่จะขึ้น อะไรนะขึ้นสมองอะ สรุปแล้วสีแดงจะอร่อยกว่านะคะ มันไม่ขึ้นข้างบนอะมันไม่ขึ้นตรงสมองนะคะ เผ็ด เผ็ดหัวหอมนะคะเนี่ย คราวนี้ก็จะกินปลานะคะ ปลานะคะ กินทั้งตัวเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องก้างนะคะก้างนี่จะนิ่ม เป็นปลาที่ว่ามีก้างนิ่มนะคะเพื่อนๆ ผักมิกซ์ เป็นผักรวมนะคะ มีทุกสีเลย ผักอันนี้จะ เผ็ดๆนะคะเพื่อนๆออกเผ็ดๆนะคะ รสชาติจะออกเผ็ดๆแบบนี้ รวมแล้วก็อร่อย ก็อย่างนี้ก็อันนี้คำนี้เป็นคำสุดท้ายเนาะเอาใหญ่ๆเลย มา คำสุดท้ายนะคะเพื่อนๆมันเยอะแล้วนะคะ14 นาทีแล้วเพื่อนๆคะ เลิฟนะคะขอบคุณที่ ติดตามนะคะเพื่อนๆ นานละ